หลวงปู่สังวาลย์ เขมโก ท่านเป็นพระกรรมฐานแห่งเมืองสุพรรณ วัดทุ่งสามัคคีธรรม อำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรี นามเดิมของท่านคือ สังวาลย์จันเรือง ท่านเกิดเมื่อวันจันทร์ เดือนสี่ ปีมะโรง พศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า บรรพบุรุษของท่านมีอาชีพทำนา โยมบิดาท่านเป็นผู้ที่นำภาพยนตร์มาฉายในอำเภอสามชุกเป็นคนแรก อุปสมบทครั้งแรกเมื่ออายุครบบวช แต่ด้วยความที่ท่านเป็นคนไม่รู้หนังสือ บทสวดมนต์บางบทท่านต้องจำจากแม่ชีสวดกัน ท่านจึงสวดได้แค่อิติปิโส พาหุง ด้วยเหตุนี้ท่านจึงลาสิกขาบททั้งๆที่ไม่อยากจะลาเลย เมื่ออายุครบ ยี่สิบหก ปี ท่านได้สมรสกับนางบาง แต่ไม่มีบุตรด้วยกัน จึงยึดอาชีพทำนา ด้วยเหตุที่ท่านเป็นคนไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไรนัก บางครั้งทำงานอยู่ก็เกิดเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมา ท่านจึงรับหน้าที่เป็นผู้หุงหาอาหารให้แก่ภรรยา และท่านก็ทนทุกข์ทรมานกับโรคภัยนี้ถึงสองปี ระหว่างนั้นท่านได้รับคำแนะนำจากแม่ชีจินตนา ซึ่งเป็นศิษย์ของหลวงปู่สดวัดปากน้ำ ให้ทำกรรมฐานเผื่อโรคจะหาย ท่านเล่าให้ฟังว่าครั้งหนึ่งแม่บางไม่สบาย ท่านช่วยดูแลตามประสาสามี เป็นธรรมดาที่คนป่วยมีความอิดโรยและช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ท่านจึงช่วยตักน้ำราดศีรษะแม่บาง พอราดน้ำลงไปที่เส้นผม ไอระเหยที่ออกมาจากเส้นผมนั้นส่งกลิ่นชวนให้น่ารังเกียจ เนื่องจากไม่ได้ทำความสะอาดมาเป็นเวลานาน ทำให้ท่านเกิดความสลดสังเวชใจเป็นอย่างยิ่ง ว่าร่างกายของคนเรานั้น เป็นสิ่งที่ไม่น่ายินดี เป็นรังแห่งเชื้อโรค เป็นที่แห่งทุกข์ ครั้งหนึ่ง ท่านได้เดินผ่านกระจกเงาบานใหญ่ที่สามารถมองเห็นได้ทั้งตัว แทนที่ท่านจะเห็นเป็นรูปร่างตัวของท่านเอง แต่กลับมองเห็นเป็นอสุภนิมิต มีโครงกระดูกขึ้นแทน ด้วยท่านเป็นผู้ฝึกกรรมฐานอย่างสม่ำเสมอ จิตใจที่ได้รับการฝึกฝนอยู่ ย่อมเกิดปัญญา เกิดความรู้เห็น มีญาณทัศนะปรากฏขึ้น ด้วยเหตุนี้เองที่ทำให้ท่านเห็นภายในสังขารยิ่งขึ้น และเกิดความเบื่อหน่ายที่จะครองเรือนอีกต่อไป การสละการครองเรือนจึงได้เกิดขึ้น ท่านได้บอกกับแม่บางให้รู้ถึงความตั้งใจอันแน่วแน่ที่ท่านจะเดินทางไปสู่ธรรมวินัยของพระบรมศาสดา เพื่อที่จะทำที่สุดแห่งทุกข์ให้จงได้ ในการออกบวชครั้งนั้น ท่านได้ให้พ่อห่วงผู้เป็นบิดา บอกกับลูกหนี้ทั้งหมดที่เป็นหนี้เป็นสินกับบิดาของท่าน ให้มาประชุมพร้อมกัน และท่านก็ได้ร้องขอบิดาคือพ่อห่วง ให้ยกเลิกสัญญาที่ลูกหนี้ทั้งหลายได้กระทำกับบิดาของท่าน ด้วยการฉีกสัญญาทั้งหมด นับว่าเป็นการเริ่มต้นในการให้ทาน อันเป็นที่น่าปิติยินดียิ่ง หลังจากนั้น ท่านก็ได้ทำมหาทานอีกครั้งหนึ่ง ด้วยการบอกภรรยาว่า จะขอบวชอีกครั้ง ให้แม่บางหาสามีใหม่ได้ การบวชครั้งที่สอง เมื่อท่านอายุ สามสิบห้า ปี ณ วัดนางบวช อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาที โดยมีพระครูแขกเป็นพระอุปัชฌาย์ พระสมุทองย้อย เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระอธิการไสว เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาว่า เขมโก เมื่อท่านอุปสมบทแล้ว ก็ได้เข้าปฏิบัติธรรม ณ ป่าช้าวัดบ้านทึง อำเภอสามชุก ท่านได้อาศัยอยู่ในป่าช้า โดยมีหลวงพ่อมหาทองโสภโน ซึ่งเป็นเสมือนครูบาอาจารย์ เป็นผู้ปฏิบัติ ผู้อาวุโสอยู่ด้วย ท่านเป็นผู้มีความรู้ด้านปริยัติธรรม ได้ดีท่านหนึ่ง และท่านเป็นผู้แปลศีลข้อที่ว่า การไม่ยินดีรับเงินและทองเป็นของตน หรือให้ผู้อื่นเก็บไว้เพื่อตนเอง นับแต่นั้นมา หลวงปู่สังวาลก็ไม่มีปัจจัยแม้แต่สตางค์แดงเดียว และที่พระอาจารย์มหาทองท่านได้สอนหลวงพ่ออีกคือ สมาธิ ภิกขเว ภาเวยะ สมาธิโต ยะถาภูตัง ปชานาติ ดูก่อน ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลาย พึงยังสมาธิให้เกิดขึ้นเถิด เพราะจิตที่เป็นสมาธินั้น ย่อมรู้เห็นตามความเป็นจริง เพียงประโยคนี้เท่านั้น ที่ท่านถือเป็นแนวทางปฏิบัติ มุ่งมั่นกระทำความเพียรอยู่ในป่าช้า ตลอดระยะเวลาห้าปี ปัญญาที่เกิดจากการปฏิบัตินี้เอง ที่ทำให้ท่านรู้เห็นความจริง โดยท่านยึดหลักธุดงควัตรตลอดเวลา หลวงปู่มีศิษยานุศิษย์ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ทั้งในและต่างประเทศอย่างมากมาย โดยหลักการปฏิบัติธรรมกรรมฐาน ตามหลักมหาสติปัฏฐานสี่ ในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม พศสองพันห้า ร้อยสี่สิบหก กฐินของวัดทุ่งสามัคคีธรรม และของวัดป่าน้ำตกเขมโก โดยหลวงปู่สังวาล ท่านดำริให้จัดเป็นกฐินช่วยชาติ และนิมนต์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน มาเทศน์ที่วัดป่าน้ำตกเขมโก มีประชาชนหลั่งไหลมาเป็นหมื่น และได้รับเงินช่วยชาติเป็นจำนวนเงิน แปด ล้านกว่าบาท ในวันที่ สอง มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด หลวงปู่สังวาลย์ เขมโก ท่านได้ละสังขาร สิริอายุได้ แปดสิบเก้า ปี ห้าสิบห้า พรรษา ขอกราบขอบพระคุณ ข้อมูลจากวัดสังฆทาน ขอน้อมอนุโมทนาสาธุการ